ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Excella Furniture Design นะครับ พามาชมโครงการ New Noble Mega Plus บางนาครับของ Noble Development นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการไฮไลท์ สามสิบหก ชั้นนะครับ อยู่ติดกับถนนบางนาตราด แล้วก็ใกล้ติดกับทางเมกะบางนาเลยนะครับ ซึ่งทำเลค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับบริษัท Noble Development จำกัดนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจบริษัท Excella Furniture Design นะครับ มาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับสำหรับ sales gallery แห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมกันว่าในห้องแต่ละ type ที่ทั้งหมด สี่ type ที่เราทำที่โครงการนี้แต่ละ type มีแบบไหนบ้างขนาดไหนบ้าง แล้วก็ในเฟอร์นิเจอร์ที่ทางบริษัท Excella Furniture เนี่ยได้ทำให้กับโครงการ นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละ type เป็นยังไงนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจาก type ที่เป็น one bed แล้วก็เป็น two bed ผสมกันนะครับ เดี๋ยวลองติดตามได้เลยนะครับ ครับ เรามาเริ่มจากการไปชมห้องตัวอย่างนะครับ type แรก ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปไปชมกันเลยครับ เข้ามาในห้องเนี่ยเราก็จะเจอตั้งเริ่มต้นก็คือเป็นตู้สำหรับไว้วางของนะครับ อยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดของตู้สำหรับวางรองเท้านะครับ ทั้งสองบานนี้ก็เป็นระบบปิดแบบ soft close นะครับ ถัดเข้ามานะครับก็จะเจอกับทางชุดครัวนะครับ แล้วก็โต๊ะทานอาหาร โดยโต๊ะทานอาหารเราจะมีเก้าอี้ให้สองตัวนะครับ เป็นสองที่นั่งนะครับ วัสดุก็จะเป็นตัวเก้าอี้เนี่ยจะเป็นไม้ยางพาราธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ top โต๊ะเนี่ยเป็นผิวเมลามีนนะครับ สามารถกันรอยขีดข่วนกันน้ำกันความความชื้นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนี้ก็คือเป็นชุดครัวนะครับ ที่ทางโครงการแถมให้ ชุดครัวก็จะประกอบไปด้วยชุดครัวมาตรฐานนะครับ ซึ่งมีทั้งเตา มีฮูด แล้วก็มีที่สำหรับไว้วางไมโครเวฟด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนของก๊อกและก็ซิงค์นะครับ ส่วนโซนด้านนั้นก็จะเป็นช่องไว้สำหรับใส่ตู้เย็น แล้วก็มีช่องเปิดด้านบนนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในโซนถัดไปนะครับ ก็คือโซนของ living นะครับ living เราก็จะมีส่วนของโซฟา แล้วก็มีโต๊ะกลางโซฟานะครับ ตรงนี้สวยงาม แล้วก็โต๊ะวางทีวีนะครับ ซึ่งสามารถวางทีวีได้ประมาณ ห้าสิบ นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีช่องต่างๆไว้เก็บของ แล้วก็มี บานเปิดนะครับ ไว้เก็บของได้ด้วยนะครับ บานเปิดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราใช้เป็น บานพับแบบซอฟต์โคลสนะครับ เรามาดูห้อง นอนกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของห้องนอนเนี่ยครับก็เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอ ในส่วนของ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ที่โครงการแถมให้นะครับ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีส่วนของลิ้นชักนะครับไว้เก็บของได้ แล้วก็จะมีตัวชุด ตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ ที่มีกระจกอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีชั้นวางของนะครับ แล้วก็มีส่วนของราวแขวนผ้าแล้วก็ลิ้นชักนะครับ ซึ่งสามารถเก็บอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ระบบบานปิดก็คือเป็นระบบ soft close นะครับ ต่อมาในส่วนของเตียงนะครับ ตัวนี้เตียงจะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ ก็จะผลิตจากไม้ particle เคลือบผิวเมลามีนเกรด อี วัน นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานด้วย แล้วก็สามารถกันรอยกันขีดข่วนได้นะครับ แล้วก็เรามีชั้น ข้างๆหัวเตียง ข้างๆเตียงเนี่ยก็คือเป็นชั้นไม้ไว้สำหรับวางพวกอุปกรณ์ต่างๆ เช่นมือถือหรือเวลาแล้วก็มีปลั๊กสำหรับชาร์จด้วยนะครับ ก็จบในส่วนของห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันดีกว่าครับ